แล้วก็แข่งคราวที่แล้ว เราชนะเชลซีไป ห้าศูนย์ นะครับ เรามาเจอในส่วนของลิเวอร์พูลครับ แล้วต่อด้วย นิวคาสเซิลครับ แล้วก็โคเปนเฮเกนนะครับ โอเค ไปกันเลย เจอกับลิเวอร์พูล โหน่าลิเวอร์พูลน่าน่ากลัวทุกตัวนะครับ โอเค น้องเขามี ชอ แต่ชอเนี่ย เนื่องด้วย เอ่อกองหลังเราเหลือน้อยครับ ก็ เดี๋ยวให้ชอลงดู แล้วก็ ฮอยลุนเพิ่งหายเจ็บนะครับ ก็เล่นได้มาสี่ห้าที แล้วลงมา โอเค ก็ จากสองรอบที่จากสามเกมที่แล้วนะครับ กาเบรียล บาโบซ่านะครับตอนนี้ทำผลงานได้ดีก็ให้ลงต่อเนื่อง โอเค น่าจะประมาณนี้ โอเค งั้นเราไปกันเลยนะครับ โอเค ตัวนิมโบต้องการหมายเลขยี่สิบห้าว่างพอดี เดี๋ยว เดี๋ยวให้ ยี่สิบเจ็ดแล้วกัน โอเค ไปกันเลยนะครับ ไม่สามารถพาแพ้ได้อ่ะ มา อ่ามันดูเขียเริ่มเกมก่อนนะครับ เนส นี่ เอนิโบ ชอ อืมโดนสกัดออกข้างครับ ลูกทุ่มแมนยู ขอทุ่มมา ดูโน่ครับอืมแล้วพอร์ตแล้วพอร์ตล่างมา ให้มีช่องให้ยิงนะครับฟินปง เท้าจากขวามาซ้ายครับ อืมเปิดอืมเฉลับ เลื่อนเร็วครับลิเวอร์พูลอ่า พอฉกมาได้นะครับเปิด อืมเกือบเข้าครับมันเข้ามือ เคเข้าไปได้ ดูเออลิเวอร์พูลทำเกมขึ้นมาบ้างขึ้นมาก็ยังเข้าทางแมนยูครับ เดี๋ยวเปิดยาวขึ้นมา อืมฟานไดก็ยังมงกลับหลังไม่ได้ครับ เกมบุกของลิเวอร์พูลมาอีกครั้งซาร่าอืมแมนยูก็ตัดบอลได้ครับ มาร์ติเนส ไม่ชอ แรชฟอร์ดอืมโดนอาร์โนตัด ไปจากเท้าเลยครับ ลิเวอร์พูลทำเกมขึ้นมาบ้าง ขึ้นไม่ได้ก็จ่ายกลับหลังนะครับ ฟานได แมนยูก็พยายาม pressing สูงนะครับ ลิเวอร์พูลแกะออกมาได้โอ้ อืมล้ำหน้า มาร์ติเนสเปิด มาร์ติเนสครับ เมนู เอากลับมาที่เมนู สายโช สายโชลากมาเปิด อืมแรชฟอร์ดอืมเข้ามือเคเฮอร์ ลิเวอร์พูลเปิดบอลยาวขึ้นมา เรเมนเยส ส่งออกข้างไปลูกขึ้นมาอยู่ ลูกฟรีคิกอืม อ่าออกหลังนะครับ แมนยูเล่นเกม เล่นบอลสั้น ขอลากขึ้นมา อืมเกือบติด เรเมนเยส โอ้ลูดิอาสอืม มันจะไม่ยังสกัดได้นะครับ อันนี้เริ่มอันตราย โอเคแมนยูได้ทุ่ม บูโน่ เมนูเอา ที่มาร์ติเนส ปิงปง เดโบ ชอชอลากขึ้นมา เปิดลากเลือกเป็นมุมมันอยู่ บูโน่เปิดไปมุม อืมก็ตามได้มงกลับได้ครับ ซาร่าได้บอล จะสวนกลับมา อืม มันมีทีมตรงสกัดออกข้างเป็นลูกทุ่มลิเวอร์พูล มันอยู่เต็มมุมครับบูโน่เปิดขึ้นมา ฟิตมองมองเข้าทางการโชค โนอืมเรนโบ มาถึงนี้ คง คงลากขึ้นมา สุดเส้นเปิด เข้ามาเจอโทษมาส่งคืน ลิเวอร์พูลได้ลูกเปิดไม่เอ่อได้ลูกฟรีคิกนะครับ ติดกำแพงออกห่างเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล อันตรายอืม โยนช่วยมงมาได้ครับ แรชฟอร์ดเป็นบอลได้ จับบอลยาวเสียบอลให้ซาร่า ลิเวอร์พูลนะทางเกมขึ้นมาโอน ทีอาร์มาติเนสยังสกัดออกไปได้นะครับ เป็นลูกฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับเปิดมา นี่แรชฟอร์ดมองไปได้ โน่ โชว์เป็นบอลได้ ส่วนนี้ได้นะครับกลับหลังให้ที่ เบนโบ ไมโนไมโนลากขึ้นมา เปิดให้พิมปง มาที่การโชว์ เปิด ยังติดการไว้นะครับ ชอจับบอลได้บูโน่ การโชว์ การโชว์ลากขึ้นมาเปิดโอ้โห บาโบซ่า ดูน้ำหนึ่งศูนย์ โชว์ลากขึ้นมา เปิดโอ้โหผ่านไป ทับอินสวยมากนะครับ ดูน้ำหนึ่งศูนย์ อืม อ่าอยู่ทำฟาวล์นะครับชอ เป็นลูกฟรีคิกของลิเวอร์พูลโอ้โหเปิดเร็ว โอ้โห จักรยานอากาศ มาถึงแล้วยังปัดออกไปได้ครับ ลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุม โรเบิร์ตสันเปิด อืม ลิเวอร์พูลเริ่มมาเราต้องรีบ แก้เกมนะครับ ตัดได้ มาโน อืมจิมปงมาออกหลังครับลูกเกมมุมลิเวอร์พูล บอสไลโอ้โห ตอนนี้ยังคว้าติดมือนะ ลิเวอร์พูลมาแล้ว เริ่มอันตรายลิเวอร์พูลมาตลอดเลยฮะ ทำได้ เอเวอร์ตัน ดีอาร์ ดีอาร์ลากมาอืมฟินตรงไม่พ้น โดน อืมดูโน่ ออกหลังครับเป็นลูกเสียมุมของลิเวอร์พูล แลมโบสไลด์ครับ เปิด อืมไมเนสปัดออกไปได้ ดีอาร์ยังเก็บบอลได้ครับลากเข้ามาอ่าแรชฟอร์ด แรชฟอร์ดวิ่งมาช่วยเกมรับได้ครับ อ่า ดูลูกทุ่ม คุณโป้ง เอาบรูโน่โอ้โห วอลเล่ยังติดนะครับ รอเก็บบอลได้ ลากมาเปิด อืมเข้ามือเกลเฮอร์ครับ โค้ชแนะนำให้เอา บทหนักหน่วงออก บอสไลน์ลากขึ้นมาอืมโตโนโบยังช่วยสกัดออกหลังได้ ลูกเสียมุมลิเวอร์พูลครับ เอเวอร์ชัน เปิดเตะมุม อืมโตโนโบยังช่วยสกัดมาครับเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาที หมดครึ่งแรกแมนยูนำลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งศูนย์นะครับ เราจะสามารถรักษา สกอร์ไว้ได้หรือไม่เดี๋ยว โอเคยังไม่มีใครนะ ไป เป็นลูกทีมเล็กน้อยนะ มาร์ติเนส เมนู แอฟฟอร์ด ชอ แรชฟอร์ด โนโบ แรชฟอร์ด ที่ชอ เดี๋ยวดึงสองคนเปิด ผ่านไปมงออกหลังครับลูกเกมเป็นของแมนยู บรูโน่เปิด อืม หาโช ก็ คาโชโดน อานอนสกัดไปได้นะครับ อ่าฟรีคิกของแมนยูครับบรูโน่เปิด ชอมงข้ามคาน เรามาลุ้นกันนะครับ ลิเวอร์พูลได้ลูกฟรีคิก เปิดมาก็ยังเข้ามือมาเดเมสนะ เสียเวลาเพื่อ ทำให้นักเตะฟื้นฟูหงุดหงิดนะครับ มาขึ้น แม็กควายแม็กควายบอลได้พอเปิดมา อืม ไปทางฟินปง ฟินปงลากขึ้นมาเอง แล้วไปต่อ โอ้ยฟินปงสุดยอดเลย ดูมาการโช เปิด แรชฟอร์ด ยังข้ามมือเซริเตอร์นะครับเซฟ อ่า แป๊บเดียวนะครับส่วนมาถึงฝั่งเราบ้างครับก็ไม่ผ่านมือมาเดเมสนะ คอปรู้สึกจะ มาเน้นกดดันนะครับเราเล่นบอลยาวไปเลยครับ เอา ก็ โบของคุณเนส เดเนส พิมปง ลงลากมาเอง ลากมาเองลากมาเองยิงเรียบร้อยโอ้โหพิมปง ที่มันสองประตูนะ พิมปง ไม่ผิดหวังนะครับ แบ็คขวา จอมบุกนะครับ ลากมาเองตั้งแต่ข้างหลังนะ ลากมาเองยิงเอง เป็นลูกทีนะครับ ขึ้นเลยนะครับ มีสมาธิกับเกม มาโนตับบอลได้ ลิชอ ทุ่ม โน โนโน อุ้ยยังช่วยกันสกัดได้ลิฟู โนโนยังเก็บบอลได้ โนเปิดมา อืม ถึงคุณปงครับคุณปงล่ามา ซี อาร์ มาบล็อกไว้ได้ครับ ลิเวอร์พูลจะทำการสวนฟันได้ ที่เคอร์เฮอร์ ฟันได้ อยู่ไฮเปอร์ซิ่งครับมาตัดบอลได้บูโน่ เมนูเมาส์ เปิด คอโอ้โห มันเล่ไม่เต็มนะครับ ทำงานดูได้ทุ่ม ไอโช ไอโชโอ้โหช้า โดนมาตัดบอล ลิเวอร์พูลได้สวนนะครับ เอนโด โดน เอนโด โน โอเล่โอ้โหไม่ตรงกรอบ เขาเริ่มครองบอล เดี๋ยวสวายนะครับ สามหน้านะครับ เดี๋ยวดูลูกทุ่ม โดนเปิดมา โอ้ยหาช่วยกันบอกได้ครับ แล้วต่อจะมันได้ อยู่ลูกทุ่ม โกงขึ้นมากานาโช เมนู นี่ อ่า อาเห็นก็ยังมาเข้าทางแมนยูครับเมนู เป็นโก มาติเนส กินตรงล่างมาเองครับ เปิด แรชฟอร์ดไม่ทันนะ เป็นซาร่าซาร่าจะสวนอ่าพอตัดบอลไม่ได้บูโน่ เอเล่โอ้โหข้ามขา เป็นเมนูนะครับ เล่น วันนี้เล่นยังไม่ท็อปฟอร์มนะครับ ให้คาเซมิโร่มาแทน โอเค ฝันได้ เดี๋ยว ผมที่ฟันได้ เป็นสั้น ไปใช้ละ ของบอลขึ้นมาครับโชโชต้า มาถึง อ๋อล้ำหน้าครับ บรูโน่เปิดเตะมุม อืม ออกมาติดฟันได้เหมือนเดิมนะครับคาร์โซเก็บมันได้เปิด อืมเปิดมาแล้วโมงมา ลูกขึ้นมุมอยู่ มีฟง เปิดอืมฟันได้ฟันมันได้ โอ้ฟันได้นี่ถือว่าเก็บได้หมดเลยนะครับ ซาร่าเปิดขึ้นมามาคนเดียว เปิดมาให้ โนเม เปิด โอ้โหโจต้าโมงนะครับมาดูเยอะยังปัดไม่ได้ เปิดมาก็เมาส์เก็บบอลได้ โชว์ เก็บบอลยาว เปิดมาก็แรงเกินนะครับออกหลัง ลูกตั้งเตะจากประตูนะครับของแมนยู อันนี้เปิดบอลยาว อืม มาถึงมาติด พอจับบอลได้ ไป เอา มาถึงคิมปง คิมปงแบ็กจอมบุกลากขึ้นมาเปิด อืมพอจับบอลได้อ่า ซาร่ามาตัดบอลได้ได้ โจต้าโอ้โหล็อกหลบ เลสเตอร์ นกได้โอซาร่าโล่งๆมาดีเนสยังปัดออกหลังได้ อืมอันตรายแล้ว บนตำแหน่งดีเนี่ย อืม ลูกเตะมุมครับโอ้โหเล่นลูกสูตรโจต้าโอ้โห มาเดี๋ยวน้อยยังปัดได้ลูกล้ำหน้าอีก แล้วเปิดยาวขึ้นมา อืม เปิดโบยังเก็บมันได้ อาโช ออกมาดูเนส มาโบ คาซิมิโร่เปิดมาโอ้โหไม่ล้ำหน้าครับแรชฟอร์ดโอ้โหวอลเล่ เลยเฮ้ยปัดออกหลังได้ลูกเป็นมุมมันอยู่ ถ่วงเวลานะครับการการเตะมุมการทุ่มก็จะช้าบรูโน่เปิดมา อืมเข้ามาเคเฮอร์ ตอนนี้ยังรักษาสกอร์นี้ไม่ได้ครับ เป็นโอกาสดีที่จะชนะลิเวอร์พูลครับ พอสวนยังปัดออกไปได้ก็คือ ลูกเตะมุมมันอยู่ เปิดมาอืม อ่ายังเรียกเตะมุมมันอยู่นะครับ ก็ใช้เวลาคุ้มค่าครับ บรูโน่เปิดมา อืมตัดมา การช่วยกับมันได้ โรนโบ คาซิเมโร่ เมา ไปกันล้ำไปเลย มาเมส เปิดยาวให้การโชไม่ถึง แต่ไม่กับบอลได้เอาให้กับบอลได้ บรูโน่ ไม่แม่นนะแต่ยังได้อยู่ พอ การโชโอ้โห เฉียดเป็นลูกเตะมุม ของแมนยูนะครับ เปลี่ยนตัวเลยแล้วกัน ให้มาลอง เอายังไหวไหมเนี่ย โอเคนี่ก่อนโอเคไป มันจะเปลี่ยนมุมก่อนนะครับบรูโน่เปิดมา อืมคอมเมนต์เลย เราปรับเป็นถอยไปตั้งรับทั้งหมดนะครับ ลิเวอร์พูลทำเกมไม่ว่าฮะ แต่ว่า อืมช่วยตัดบอลไปได้แล้วแมนยู หมดเวลาแมนยูชนะลิเวอร์พูลไปสองศูนย์นะครับ ปาฏิหาริย์จริงๆนะ ชีวิตจริงไม่ได้งี้บ้าง ไม่ happy อ้าวแมนยูขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราวแล้วนะครับ มีสิบแต้ม